WD-40 สำหรับตัวล้างคอนแทค ตัวนี้สามารถใช้กับพวก ไฟฟ้า ได้มันแห้งเร็วเราก็เปิดฝา เครื่องปั๊มน้ำออก ตัวนี้คือ pressure switch ตัวที่มีปัญหาที่ไฟมันไม่ต่อ หรือเราทำความสะอาดนานๆครั้งก็ได้ ก่อนทำตรงนี้เราต้อง เอา เบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ ก็ หาข้างล่างนี่มันก็จะเป็นคอนแทค แล้วก็ฉีดเข้าไป มันก็จะล้างคอนแทคให้ เสร็จแล้ว เราก็ปิดเหมือนเดิม อันนี้ก็จะใช้ได้แล้ว มันก็จะทำให้คอนแทค pressure switch สะอาดขึ้น ไม่ลงล็อต โอเค เรียบร้อยแล้วครับ